กศน.อำเภอสามพราน ได้มีการส่งกศน.ตำบลกระทุ่มล้ม เข้าร่วมการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2563 โดยได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของจังหวัดนครปฐม เข้าประกวดในกลุ่มโซนลุ่มน้ำเจ้าพระยา และได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา เพื่อเข้าประกวดในระดับภาค กศน.อำเภอสามพราน ได้รับรางวัลกศน.อำเภอดีเด่นระดับประเทศ และพระเทพศาสนาภิบาล รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ได้รับรางวัลศิษย์เก่ากศน.ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2562 คณะทีมงานจากศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ได้ดำเนินการถ่ายทำรายการเรียนนอกรั้ว ออกอากาศทางช่องโทรทัศน์ NBT ช่อง 11 ณ ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยมีภาคีเครือข่ายในชุมชนจากกศน.ตำบลกระทุ่มล้ม กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม เข้าร่วมถ่ายทำรายการและให้ข้อมูลเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรม อันเป็นประโยชน์สู่สาธารณชนต่อไป กศน.อำเภอสามพราน โดยกศน.ตำบลกระทุ่มล้ม คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ พัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทการจัดการขยะมูลฝอย ของนักศึกษากศน.ระดับประเทศ ประจำปี 2563 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต กศน.อำเภอสามพราน โดยกศน.ตำบลกระทุ่มล้ม ได้ให้การต้อนรับคณะดูงานจากกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ในการศึกษาดูงาน โครงการศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ณ กศน.ตำบลกระทุ่มล้ม กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมของจังหวัดนครปฐม โดยมีภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลกระทุ่มล้ม และนายสมมาตร คนชื่นศิลป์ ผอ.กศน.อำเภอสามพราน และคณะครูกศน.อำเภอสามพรานให้การต้อนรับ กศน.อำเภอสามพรานได้รับมอบหมายจากสำนักงานกศน.ในนามของกระทรวงศึกษาธิการ ในการนำสินค้าผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของกศน.ตำบลต่างๆ ในพื้นที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ร่วมแสดงและจัดจำหน่ายในโครงการ บีดีปันสุขตามรอยพ่อ จัดโดยสมาคมการค้าธุรกิจดิจิทัล และกลุ่มบริษัทดีบราเธอร์